สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านช่อง I am in USA ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ วันนี้เป็นร่างกฎหมายปฏิรูปกัญชาฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่เพิ่งผ่านเข้ามาอีกฉบับ ต่อด้วยน่านน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ เกิดความโกลาหลเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของเงินดอลลาร์กับสถานการณ์คร่าวๆของรัสเซียกับยูเครนค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ รัฐสภาเขาผ่านร่างกฎหมายปฏิรูปกัญชานะคะ หรือว่ามอแอคฉบับเพิ่มเติม ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยยี่สิบ ต่อ สองร้อยสี่ เสียงนะคะ รายละเอียดก็คือจะมีการกำหนดภาษีจากการขายผลิตภัณฑ์กัญชาของรัฐบาลกลาง เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ เงินทุนที่ได้นะคะ ก็จะเข้าโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชุมชน อย่างเช่นกองทุนเพื่อการฝึกอบรม การให้คำปรึกษาหรือว่าการบำบัดความช่วยเหลือประเทศนะคะ แล้วก็พร้อมกับสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กในอุตสาหกรรมกัญชา กัญชานะคะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เติบโตไปได้เร็วที่สุดของสหรัฐด้วยนะคะ จากปีที่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าสร้างรายได้ถึง ยี่สิบห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ตลาดกัญชาในสหรัฐเนี่ยคาดว่าจะแตะ หกสิบห้า พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ อีกด้วยค่ะส่วนการถกเถียงกันในที่ประชุมสภารอบนี้นะคะ ก็คือจะมีเสียงที่สำคัญของฝั่งเดโมแครตนะคะ อย่างเช่น ประธานคณะกรรมการตุลาการสภาผู้แทน เจอรี่ แนดเลอร์นะคะ กับ ฮอลลี่ แฮร์ริส สองคนนี้เนี่ยเขาให้ความเห็นว่ากัญชาคือปัญหายาเสพติดจริงนะคะ แต่ว่าเราก็หนีมันไม่พ้นกับปัญหาเหล่านี้ไปได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีเส้นทางที่จะควบคุมนะคะ ในทางกฎหมายอย่างสร้างสรรค์ กัญชานะคะ ควรจะเป็นทางเลือกทั้งส่วนบุคคลและด้านสาธารณสุขนะคะแล้วก็ให้กัญชาเนี่ยอยู่ในระบบระเบียบอยู่ภายใต้กรอบทำนองนี้ค่ะ ส่วนทางฝั่งของริพับลิกันนะคะ เสียงส่วนมากเนี่ยเขาไม่ได้สนับสนุนนะคะ เขาคัดค้าน อย่างเช่นวุฒิสมาชิกจิมจอร์แดนจากรัฐโอไฮโอนะคะ พรรคริพับลิกันระดับสูงในคณะกรรมการตุลาการสภาผู้แทน คนนี้เนี่ยเขาถึงกับร้องว้าวเลยนะคะ ที่เขาว้าวนี่ไม่ใช่ไร เขาบอกว่าเดโมแครตไม่รู้เป็นยังไงนะคะ สหรัฐเราตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาชญากรรม มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อ มีปัญหาราคาน้ำมัน ปัญหาผู้อพยพแต่ว่าการทำงานของเดมเนี่ยกำลังพยายามทำในเรื่องของทำให้กัญชาเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายค่ะ คือแทนที่จะไปทำเรื่องอื่นนะคะที่สำคัญกว่านี้ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนเขาก็มองว่ากัญชามันไม่ควรจะทำให้ถูกกฎหมาย หรือว่ามันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมในประเทศด้วยค่ะ แล้วก็เป็นสองเสียงนะคะที่แตกแยกกันไป แต่ว่าก็ผ่านมาด้วยคะแนนเสียงสูสีนะคะ ส่วนเสียงของชาวอเมริกันนะคะเขามี research ที่เป็นผลสำรวจจาก Pew Research Center เมื่อปีที่แล้วนะคะเขาพบว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเชื่อว่ากัญชาควรถูกกฎหมายอย่างน้อยในระดับหนึ่งค่ะ โดยส่วนใหญ่เขาก็ระบุว่ามันควรจะถูกกฎหมายสำหรับเรื่องของการใช้ทางการแพทย์และการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ซึ่งในที่ประชุมสภาเนี่ยเขาก็ถกเถียงเรื่องนี้กันมานานแล้ว เพราะว่ากัญชามันก็มีทั้งคุณและโทษ อีกเรื่องนึงที่เขาพูดคุยกันโดยหลักๆนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยประเทศแคนาดาได้เป็นประเทศที่เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เรื่องของกัญชานะคะ ทั้งๆที่พื้นที่ในประเทศแคนาดานะคะเขายังมีสภาวะอากาศที่ปลูกสู้กับสหรัฐเราไม่ได้ซ้ำนะคะในโลกเศรษฐกิจนะคะกัญชาคืออุตสาหกรรมที่เป็นวงจรมีการลงทุนต่อยอดแยกย่อยออกมานะคะเป็นผลิตภัณฑ์มากมายอีกทั้งกัญชาจากสหรัฐสร้างชื่อเสียงนะคะว่าสหรัฐเป็นผู้ผลิตกัญชาที่ดีที่สุดในโลกค่ะ เรื่องการเติบโตความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือว่าการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยนะคะแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้ถูกกฎหมายของประเทศแล้วก็สหรัฐเราตอนนี้มี สามสิบเจ็ด รัฐ สี่ เขต แล้วก็วอชิงตันดีซีนะคะอนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อทางการแพทย์ส่วนรัฐอื่นๆบางรัฐนะคะใช้เพื่อผ่อนคลายเท่านั้นและบางรัฐไม่ให้ใช้นะคะผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งร่างกฎหมายที่เราพูดถึงกันวันนี้นะคะยังต้องรอผ่านสภาสูงครั้งหนึ่งนะคะขอย้ำวันนี้ผ่านแค่สภาล่างค่ะ นอกเหนือจากทางการแพทย์แล้วนะคะเขาก็บอกว่าใยของต้นกัญชาเนี่ยยังสามารถผลิตเป็นพวกเชือกผ้าคลุมเสื้อผ้ากระดาษผ้าลินินได้ด้วยค่ะ ในสมัยก่อนก็มีหลักฐานจากนักโบราณคดีหรือว่านักประวัติศาสตร์นะคะเขาบอกว่าเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยใช้ในทางการทหารแล้วก็พวกกองทัพเพราะว่ากัญชานะคะเป็นหนึ่งในเส้นใยธรรมชาติที่แข็งแรงที่สุดนะคะเมื่อนำเอามาแปรรูปเป็นสิ่งทอซึ่งทนกว่าฝ้ายด้วยซ้ำคุณภาพก็คือป้องกันแสง ยู วี ป้องกันภูมิแพ้ต้านไวรัสต้านแบคทีเรียแล้วก็ต้านจุลชีพได้ค่ะ ส่วนด้านเกษตรกรรมนะคะก็มีประโยชน์ที่ปลูกแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงมากแถมใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกฝ้ายด้วยค่ะแล้วก็เหมาะกับการเกษตรนะคะที่ต้องการใช้ปลูกเป็นพืชหมุนเวียนได้อีกด้วย โอเคค่ะก็จบไปกับเรื่องของกัญชานะคะคราวนี้เรามาดูเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เชอรี่เคยพูดเรื่องของเงินหยวนว่าอยู่ในสัดส่วนที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินสำรองของโลกนะคะซึ่งข่าวจาก Fox News ล่าสุดนะคะก็พูดเรื่องนี้อีกเขารายงานว่าทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะรองคณะกรรมการผู้จัดการคนแรกของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเธอบอกว่าแนวโน้มของการเติบโตของเงินหยวนถูกคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ก็อาจจะเป็นเพียงระยะสั้นๆหรือว่ากลางๆเท่านั้นนะคะเนื่องมาจากการแซงชั่นของชาติตะวันตกที่ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแล้วก็เงินยูโรนะคะมีสัดส่วนที่ลดลงมาเรื่อยๆค่ะจากที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ลดลงมาแล้วนะคะซึ่งเงินดอลลาร์เนี่ยเคยอยู่สูงสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดต่ำลงมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของช่วงสองทศวรรษถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์นะคะจะเป็นสกุลเงินหลักนะคะแต่มันก็มีการกระจายตัวออกไปบางประเทศนะคะที่เปิดการซื้อขายด้วยสกุลเงินอื่นๆก็เพิ่มมากขึ้นซึ่งค่อนข้างแน่นอนนะคะสำหรับแนวโน้มของการสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดไปค่ะแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนคร่าวๆนะคะเมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนี่ยเขาก็มีรายงานว่ามันก็เกิดความสูญเสียแล้วก็มีภาพของความเสียหายนะคะหลังจากสงครามภายหลังจากที่มีการรายงานว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยได้ถอนกำลังออกจากกรุงเคียฟนะคะเพื่อโจมตีเมืองต่างๆทางภาคใต้ของยูเครนที่ตั้งอยู่ตามแนวทะเลดำแล้วก็อยู่ในพื้นที่แคว้นดอนบาสค่ะ ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเขาก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะโดยเขาบอกว่ารูปภาพทั้งหมดเนี่ยที่เห็นในสื่อโซเชียลหรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะมันถูกรัฐบาลของยูเครนจัดทำขึ้น แล้วก็เรื่องทั้งหมดนะคะทำให้เศรษฐกิจของยูเครนมีแนวโน้มว่าจะหดตัวลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เนื่องจากผลของการถูกบุกโจมตีนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยก็หล่นลงราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ผลจากการแซงชั่น ส่วนเศรษฐกิจโลกนะคะ คาดการณ์จากองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO นะคะ ก็บอกว่าการเติบโตเนี่ยจะเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะ ที่คาดว่าจะไปได้ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เนื่องมาจากปัญหาสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะ บวกกับห่วงโซ่อุปทานของโควิด สิบเก้า ต่อเนื่องกันมาค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าการขาดแคลนอาหารก็เพิ่มมากขึ้น ราคาอาหารนะคะก็แพงขึ้นมาราวๆ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเขาบอกว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือจะต้องบริโภคอาหารที่ปลูกในประเทศแทนการนำเข้าในระยะสั้นไปก่อนนะคะ ถึงจะแก้ไขได้ ส่วนทางเยอรมนีนะคะ เห็นบอกว่าตอนนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกแห่งนะคะ ไม่มีน้ำมันพืช แล้วก็ปกตินะคะจะขายอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสองศูนย์ ยูโรนะคะ ตอนนี้เขาก็จะต้องใช้พวกน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชสกัดเย็นมาทำอาหารแทนค่ะ ขวดหนึ่งก็ตกอยู่ที่ สี่ถึงห้า ยูโรนะคะ ส่วนเรื่องของน้ำมันที่ส่งออกจากรัสเซียเนี่ย เมื่อวานนี้นะคะก็มีข่าวจาก นิวยอร์กไทม์ เขารายงานว่าเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นที่น่านน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ ก็คือมีเรือบรรทุกน้ำมันจากรัสเซีย มีการเปลี่ยนเส้นทางกลับลำด้วยนะคะ โดยแต่ละลำเนี่ยมีการเปลี่ยนการแสดงสถานะของการขนส่งนะคะ เปลี่ยนเป็น drifting นะคะ หรือว่า drift ก็คือสถานะรอคำสั่งซื้อค่ะ หรือว่าบางลำนะคะ ก็ยังคงไม่มีจุดหมายปลายทาง ยังคงลอยทะเลอยู่นะคะ ในการเปลี่ยนทิศเนี่ยคาดการณ์กันว่าเป้าหมายก็คือจะไปขายให้กับประเทศที่เป็นมิตร อย่างที่เราทราบกันนะคะ เนื่องจากการแซงชั่น แต่ก็ยังมีบางลำนะคะ มุ่งหน้ามาอย่างสหรัฐตามคำสั่งเดิมอยู่ เพราะว่าการแซงชั่นของสหรัฐมันจะมีผลสมบูรณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ แล้วมันก็มีเรือที่มาถึงแล้วด้วยตอนนี้ที่ท่าเรือนิวยอร์ก ซึ่งเขาก็บอกว่ามันมีกลุ่มผู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ไปประท้วงกันที่ท่าเรือ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเรือบรรทุกน้ำมันหรือว่าบรรทุกสารเคมีของรัสเซียเขาก็มีการเปลี่ยนสถานะเป็นดริฟอีกนะคะ แล้วก็จอดอยู่ห่างจากฝั่งไม่ได้จอดเทียบท่าแทนค่ะ เดือนก่อนนะคะสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศเขาบอกว่าเดี๋ยวรัสเซียเนี่ยจะต้องมีการส่งออกที่ลดลงในเดือนเมษายน ซึ่งจะทำให้เกิดการขาดแคลนสูงถึง สาม ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ปรากฏว่าในตอนนี้เนี่ยตารางการเข้าออกของท่าเรือที่เป็นข้อมูลจาก Energy Intelligence นะคะ เขาแสดงให้เห็นว่าท่าเรือหลักของรัสเซียนะคะ ยังมีการส่งออกน้ำมันเกือบ สองจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ในเดือนเมษายน เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากทั้งเดือนก่อนและจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วด้วยค่ะ ซึ่งหมายความว่าที่ยังเพิ่มขึ้นก็คือส่งไปฝั่งเอเชียอินเดียนะคะ แล้วก็มีการบรรทุกน้ำมันจากรัสเซียไปอินเดียเนี่ยถึง หก ล้านบาร์เรลนะคะ เมื่อเดือนก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าอินเดียเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นข้อมูลของ Russian Tanker Tracking Group นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สรุปจบไปกับข่าวสั้นๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ